สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งนะคะ ที่กศน.จุนเราได้จัดโครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ภายใต้โครงการการจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง วัตถุประสงค์ของ โครงการที่กศน.จุนเราได้นำนักศึกษา มาเรียนรู้ในสวน ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงของครูอ่างนะคะสวนครูอ่างนี้อยู่ใกล้ๆกับ อยู่ในเขตพื้นที่อำเภอจุนซึ่งไม่ไม่ไกลจากชุมชนมากเท่าไหร่ ในในสวนของครูอ่างนี้ก็จะมี กิจกรรมการเรียนรู้มากมายที่จะ เป็นฐานการเรียนรู้ให้กับนักศึกษาซึ่งโครงการของเรามีความคาดหวังว่าหลังจากการฝึกอบรมผ่านไป ในหนึ่งวันเนี้ยนักศึกษาสามารถนำความรู้และประสบการณ์จากการเรียนรู้ในส่วนของครูอ่างในที่นี้ นำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างเช่นฐานการเรียนรู้ของเรื่องของดินและปุ๋ย ฐานการเรียนรู้เรื่องของเกษตรธรรมชาติ ฐานการเรียนรู้เรื่องของการประมง และฐานการเรียนรู้เรื่องของการขยายพันธุ์พืช เชื่อแน่ว่าทั้งสี่ฐานการเรียนรู้เนี่ยนักศึกษากศน.ของเราเรียนเรียนเรียนไปแล้วปฏิบัติไป เขาจะสามารถเห็น เห็นการปฏิบัติจริงแล้วก็พื้นที่จริงที่ในในศูนย์เรียนรู้ของครูอ่างเนี่ย ได้เข้าใจอย่างลึกซึ้งแล้วก็เข้าใจง่าย การดำเนินชีวิตแบบเรียบๆง่ายๆแล้วเอาไปใช้ได้จริงสิ่งนี้เป็นเป็น น่าจะเหมาะสมและเอื้อต่อต่อการเรียนรู้สำหรับกลุ่มเป้าหมายนักศึกษากศน.จุนของเราค่ะแต่ทั้งนี้ในสถานการณ์โควิดแบบนี้กศน.จุนของเราก็ไม่ได้ละเลยในเรื่องของการเว้นระยะห่างเรื่องของการคัดกรองนักศึกษา ก่อนที่จะเข้ามาในศูนย์แห่งนี้แล้วก็เป้าหมายก็ห้าสิบคนต่อวันวันละห้าสิบคนสามวันก็หนึ่งร้อยห้าสิบคนค่ะแล้วทั้งนี้ทั้งนั้นก็บรรยากาศในในสวนของครูอ่าง มีความร่มรื่นแล้วก็ปลอดภัย ในในสวนของครูอ่างไม่ได้ใช้สารเคมีใดๆเลยซึ่งมันเป็นสิ่งที่ใกล้ตัวแล้วก็ นักศึกษา น่าจะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้จริงค่ะ
สำหรับผมตอนนี้ก็ได้รับการมาเป็นวิทยากร เรื่องการฐานของดินและ ปุ๋ยนะครับเนาะ พอดีผม อยู่จังหวัดครับนะชื่อครูจันทร์ ชัยกุลนะ อยู่จังหวัดอดีตเป็นรองผู้อำนวยการโรงเรียนภาษามาก่อนครับมาเสร็จแล้วเขากลับมาทำ เขามีเครื่องโม่เขามีเครื่องซับดินซับ ปุ๋ยหมักซับอย่างทั้งหลายนะเสร็จแล้ว มาตอนนี้ อ่าเขามาทำกิจกรรมเรื่องดินก็เอาความรู้ให้เพื่อนว่าที่เขาทำแล้วประสบความสำเร็จมีได้พ่องตอนนี้องค์ประกอบของผม ดินส่วนประกอบของการทำปุ๋ยมีห้าอย่างตีของเขานี่หนึ่งมีแกบดำ สอง มีแกบอ่ามี ปุ๋ยหมักขี้วัว สาม อ่าขี้วัวผสมขี้วัวผสมจาก เปลือกจากแก่นมัน อ่าสี่ ขี้เลย นะครับ สี่ขี้เลย อ่า สอง แล้วก็ห้า ปุ๋ยหมัก ดินขี้วัวล้วนๆเพียวๆ ห้าอย่าง ห้าอย่างเนี่ยเอามาคลุกกัน เสร็จแล้วก็เอาดินเขา ดินจากตะกอนดินแม่น้ำยมเนี่ยห้าคู่ เอามาผสมกัน จะเป็นสูตรผสมของผมนะครับอ่ามามักเสร็จเรียบร้อยปั๊บ ก็เขาก็ทำปริมาณที่หนักขึ้นเนาะเอาทำปลูกแล้วทำขายนะอันนี้นี่นี่กิจกรรมที่เขาเขาทำอยู่ เพราะนั้นอันนี้เป็นฐานที่กิจกรรมที่หนึ่ง การทำดินปลูก อ่าอ่าโดยใช้สูตรอ่าสิ่งที่มีอยู่ในธรรมบ้านเฮาเนี่ยนะครับอันที่สอง กิจกรรม เมื่อเขา ได้ได้ดินดีแล้ว นวัตกรรมปลูกพืช แก้โดยทฤษฎีแก้มลิง อ่าคำว่าแก้มลิงนี่หมายความว่าจะได้ เขามีการเก็บน้ำไว้ในนี้ เพราะนั้น เวลาเขาปลูกผักไปเนี่ยเขาหดน้ำเตี้ยกุมเจ็ดวัน บ่ต้องหดทุกวัน อ่าเพราะนั้นจะไปไหนก็ได้แล้วเขาก็ปลูก แล้วก็อันที่สอง เขาเอาวางที่ไหนก็ได้บนซีเมนต์บนอย่างก็ได้หมด บ่ต้องมาห่วง หลักของมันคือ เขาทำตัวนี้เป็นตัวเก็บน้ำต่อสายชนวนให้มัน แล้วก็เอาเข้าใส่ไปในนี้ เขาก็จะได้ที่เก็บน้ำอยู่ในนี้ แล้วเขาก็เจาะรู เวลาน้ำใส่ถ้าน้ำล้นปั๊บออกนี่ปั๊บแสดงว่าแก้มลิงเขานี่เต็มละ ส่วนบนนี่เป็นดิน เอาดินเข้าใส่ปั๊บ ปลูกต้นไม้ ปลูกต้นพริกบะเขือ อ่าพวกของกินทั้งหลาย บะเขือกรอบบะเขือข้าวม่าบะเขือยังได้หมด หดน้ำเตือกุ้มประมาณเจ็ดวันสังเกตว่ากุ้มได้กี่วันเขาลองพอเราถ้าใบมันเหี่ยว แสดงว่านั่นละคือต้นไม้เขากินไว้ในระยะเวลาเกียน นะผมทดลองปลูกพริกของผมมาแล้วท่านเนี่ย นี่ครับนี่ต้นพริก ปลูก ผมหดน้ำครั้งเดียว เพราะหลังจากนั้นเทวดาหดทั้งหมด สามเดือนครับพริกเป็นหน่วย โดยที่บ่ได้ไปพอได้แล้วเอาใจใส่สักอย่างเลยครับพระปัจจัย มันเลยสูงขนาดนี้ถ้าเราตันมันเขาจะบ่ให้สูงขนาดนี้นะครับอ่าอันนี้อันที่สอง ถ้าเขาจะปลูกผักคะน้ากิน ใจอันเล็กครับ อ่าเหมือนเนี่ย ตัดเลย ใส่ไปเหมือนเดิม ใส่ไปทำแก้มลิงให้มันเจาะรูเอาดินเข้าใส่ เอาคะน้ามาปลูก หดน้ำแต่เดียวครับ อย่างน้อยก็ห้าวันเจ็ดวันละ ปล่อยมันออกเอาวางบนที่ไหนเขาเป็นไม้ประดับ ตูก็เขาถึงเวลามากิน อันนี้กิจกรรมที่สามครับ เตาเผาเตาฟืนพลังแก๊ส
ผมชื่อพิรมสุขใสบูรณ์หรือว่าครูเปียกครับ
ฮักทุกอย่างกับ
เตาไร้ควันนะครับ
สารเคมียา
หรือหลัก หลักการก็คือ
ความมีสิทธิ์เขา
ใจไอ
ถูกป่ะ
อากาศเจาะโอ้โหคืออากาศนี่จะขึ้นจากตำบล
ผมเดียวกันก็มัน เนี่ยไปเลยเนี่ย
ขึ้นมา
คนเฮาบ่มีเนี่ยได้เนี่ย
มันก็เหมือนกับเป็นเตาปกติ
ชอบทานข้างหน้า
ต่อเมื่อเขาก็ควบคุม ปิดควันคือควันมันออกมา
มาใส่
ออกมาตังบนนี้ ควันออกมาแล้วปุ๊บเปลวมันจะมาไหม้
หากเน่า
มามาเผาผ่านนั้นควันนั่นกลายจากควันนั้นปั๊บมันซึ่งมีแก๊สมีเทนอยู่
อ่าเสร็จแล้วปั๊บ อ่า ตัดอย่างที่ผมว่าเหมือนเดิมเหมือนกัน
มันก็จะ
ใส่เข้าไป
ควันมันก็จะลดน้อยลง
ขอขอนี่เลย
อันนี้ก็ทำเป็นลักษณะเตา
ส่วนที่อยู่นี่เป็นน้ำหมดแล้วนี่ นี่เป็นดินบนนี่เป็นดิน
เป็นไรล่ะครับก็นี่เขาก็ ดังไฟเหมือนกับเป็นเตาปกติแล้วทีนี้มันจะไล่ควันนี่ครับอันนี้ก็คือ นี่เป็นการต้มน้ำหุงข้าว
สิบวันนี่ ปลูกสาวต้น
หุงข้าวนึ่งข้าวได้นะครับจะปิ้งย่างนี่ปั๊บ
ทำสิบวันนะ เลี้ยงเลยปลูกย้องที่ไหนก็ได้
เขาก็ยกนี่ออก ใจแผ่นตัวนี้
ต้องมาสอนพ้นน้ำเตี้ยนี่ ลองพอมันกุ้มกี่วันลองพอถ้าใบ
แผ่นตัวนี้เป็น ตัวตัวเอ่อนี่ตัวฮับความร้อนจากนั้น
เวลาใส่ดินเหมือนที่ใส่เต็มว่าอยู่สมุน
นะครับ เขาก็จะเอาเนื้อย่าง
เวลาหน้าเขาใส่
มาใส่แตะปิ้ง
จวนนะออจวนลูกจวนหลานปูเออ
ใส่แตะปิ้งแล้วมาวางบนทับนี้มันก็จะห้อนเหมือนทาน
มันจะเกิดความภูมิใจโอ้โห
นะครับ
ตัวงามขนาด
ทีนี้ถ้าจะเผาปลากะจะปิ้งปลากะเขาก็ย่างอย่างแอปป่า
ไข่นี้ขี้ไก่ไข่มิด
เอาป่ามาห่อปรุงเครื่องแล้ววางทับ
เอามา ขี้หมูหนึ่ง
วางบนนี่เลย
ใบคำสาหนึ่ง
อันนี้ก็
ไอ ไอ
มันจะใช้เวลาเร็วกว่าตีปิ้งทานธรรมดาและก็หอม
ไส้เกี้ยอย่างหัว หนึ่งคู่เอาดินหนึ่ง เหียนหู้ความหู้อยู่ในตำรามีประโยชน์
เขาก็สามารถเอาใจไปแตนแก้มไปแห่มได้เยอะซึ่งเป็น
ผมเป็นครูมาเหมือนกัน ผมก็มาได้เป็นครูเกษตร
เป็นนวัตกรรมที่เขาใจสำหรับในครัวเรือนนี่ได้ได้อย่างสบายสบายครับผมครับ
อาจารย์ครับ เรื่องจะนี่มัน
ขายราคาหนึ่งสองร้อยห้าสิบบาท
ขนาดครูผม
ซึ่งประหยัด
ก่อนที่ผมจะเกษียณนะ
แตนแก้ไปแถมจัดเหมือนครับผม
และหามอันหนึ่งกิจกรรมที่ให้ คือเจ้าบ้านนี่เปิ่นไปเพราะว่าผมทำงานผมหู้ตัวเองว่าเขาจะเจ็บแอว กิจกรรมผ้าขาวม้านวดเอวอันนี้ กิจกรรมที่มีประโยชน์กับทุกคนเลยเหมือนว่าคนเฒ่าคนหนุ่มคนได้ทำงาน เอาผ้าขาวม้าแล้วมีนวัตกรรมอยู่ในนี้ นะครับนวัตกรรมตัวนี้ต้นทุนถูกมากไม่ต้องไปซื้อราคาสามสี่ร้อย อ่าเสร็จแล้วเอามาเดี๋ยวผมจะให้พอว่าคืออย่าง พลาสติกครับ พลาสติกจากอันนี้นะ อันนี้มาปาดได้สี่อันก่อนสี่แผ่นก่อน เสร็จแล้วก็เอามาปั้นกับผ้าขาวม้า นะ ปั้นผ้าขาวม้า อ่าเสร็จแล้วก็เอามามัดตีแอว มัดตีแอว ดึงให้แน่นๆแล้วก็นวด มันจะนวดเลยครับเวลาเขาก้ม เรียกว่าบิดซ้ายบิดขวาเหมือนกับคนมาบีบหลังให้เขาเลยเขาทำงาน เพราะนั่น อันนี้ผมติดเลยนะครับเพราะว่าเวลาทำงานถ้ามันมีตัวนี้นี่ มันเหมือนกับว่าเอ๊ะเขา มันมีใครช่วยเขาบีบแอวเขาเวลาเขายากการครับเพราะนั่นกิจกรรมของฐานเขามีสี่อย่างนี้ที่สำคัญเด่นๆครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับผมครูอังนะครับพิทักษ์ตะโพ ฐานนี้เป็นฐานการใช้เศษวัสดุ และที่เหลือจากสวนนาแล้วก็การประหยัดพลังงาน นะครับในฐานก็จะมีการเผาถ่าน ด้วยเตาแบบเป็นห้องว่าเตาอบเนาะ ซึ่งเป็นรูปแบบของกระทรวงพลังงานที่ออกแบบไว้แล้วนะครับ อันความรู้อันที่สองก็คือเรื่องของ การใช้แผงโซลาร์เซลล์ ใช้ไฟ จากแสงอาทิตย์นะครับบว่าในการสูบน้ำ ในการผลิต ไฟฟ้าแล้วก็เก็บไว้เพื่อส่องสว่างในตอนกลางคืนนะครับฐานนี้หลักๆนะครับ แล้วก็อันอื่นๆก็คือเป็น เอ่อคือ ผู้มาเรียนรู้ได้ดูว่า บางอย่างมันพึ่งพากันได้อย่างเช่นปลูก พริกไทยกับมะม่วง นะครับมันก็เกาะกันได้ดีพริกไทยกับต้นซักไปกันได้ดีนะครับแล้วก็ แนะนำให้เพื่อนรู้ว่าการหารายได้จากพืชที่เขามีอยู่ นะครับพริกไทยนี่ถ้าตอนจริงแล้วก็ นับไปเลยสามบาทยี่สิบบาทยี่สิบบาทเหลือสามบาทนะครับตอบแต่ละคนก็คือความสนใจดีครับนะครับบางคนเพิ่นก็เคยมีประสบการณ์อย่างเช่นเรื่องของเผาถ่านเนี่ยเพิ่นก็ว่าของเพิ่นก็มีเอากันคือเพิ่นเล่าให้ฟังนะครับ คือเขาบ่จะว่าสอนคนเดียวเนาะ ใครที่เคยมีประสบการณ์เรื่องไหนก็ มาแลกเปลี่ยนให้เพื่อนในกลุ่มหู้นะครับเทคนิคของแต่ละคน อันนี้เขาใจต่อย้ายย้ายหินเพิ่นบอกว่าอันนี้เพิ่นเอากระบอกบอกไม้ไผ่ก็ได้นะครับประมาณเนี้ย
ผมกะณรงค์ศักดิ์ชัยจำเริญนะครับเนาะกะเป็นคนบ้านเฮาเนี่ยในพื้นที่เนี่ยครับในหมู่เก้าเฮาเนี่ยนะครับปัจจุบันก็ทำอาชีพเกี่ยวกับเนี่ยผลิตทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวกับไม้ดอกไม้ประดับนะครับรวมถึงไม้ผลไม้อย่างแล้วก็ออกแบบจัดสวนตัวนะครับเนาะบางครั้งก็ได้รับเกียรติเนาะมารับเชิญรับเกียรติมาเป็นวิทยากรร่วมกับคณะครูอาจารย์ทางกศนพ่องทางอย่างบุญพ่องนะครับนะครับฐานนี้ก็จะเป็นฐาน การขยายพันธุ์พืชนะครับเนาะตามตามตามชื่อฐานเลยตรงๆเลยนะครับนะสำหรับฐานนี้เขาจะสอนตั้งแต่วิธีการขยายพันธุ์พืชแบบอาศัยเพศนะว่าการขยายพันธุ์พืชแบบอาศัยเพศเนี่ยเป็นจะไดลักษณะเป็นจะไดทำจะไดนะครับแล้วก็แหมอย่างหนึ่งก็คือการขยายพันธุ์พืชแบบไม่อาศัยเพศนะในฐานนี้เขาจะสอนทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ตั้งแต่การขยายพันธุ์พืชแบบอาศัยเพศก็คือใจไอเกี่ยวกับเมล็ดนะครับนะส่วนการขยายพืชแบบไม่อาศัยเพศก็คือการใจทุกส่วน ของ ต้นพืชนะครับนะเพื่อจะเอามาทำการขยายนะครับก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับโดยวิธีการสอนก็จะมีการ อ่าเริ่มตั้งแต่วิธีการเพาะเมล็ดเนาะปักช้ำนะครับแยกหัวนะครับตอนกิ่ง ติดตา เสียบยอดนะครับนะ ก็ประมาณนี้นะครับเนาะ ก็จะมีวิธีการเพาะเมล็ดแบบควบแน่นอ่านี่ตัวนี้จะเป็นตัวไม้นะครับสำหรับ ใครที่ชอบเล่นไม้ด่างไม้เนี่ยเหยื่อเนาะไม้เนี่ยเหยื่อค่อนข้างที่จะมีราคาตอนนี้นะครับนะ ก็จะประมาณนี้นะครับนะในฐานนี้นะครับก็ถือว่าถ้าไข่จบจากฐานนี้ไปนะครับสามารถ เอาไปต่อยอด สามารถเป็นอาชีพเสริมไปก่อนเนาะอาจจะเป็นอาชีพเสริมเล็กๆน้อยๆหลังจากว่างจากกิจการ งานทั่วไปเนาะ อาจจะเลิกงานหรือว่าอาจจะทำไรทำนาทำสวนมาหรือว่าพื้นที่ที่แบบว่าอ่าเล็กๆน้อยๆหลังบ้านข้างบ้านเนี่ยประมาณนี้นะครับสามารถ ผลิตขึ้นมาแล้วก็สามารถทำเป็นอาชีพเสริมก่อนแต่วันแน่ในวันข้างหน้าอาจจะเป็นอาชีพหลักเลยก็ได้นะครับสำหรับฐานนี้นะครับ
ครับอย่างฐานของผมนี่คือเป็นฐานขยาย เนื้อเยื่อเห็ดนะครับคือขยายทำเป็นฐานที่ทำอาหารวุ้นหรือว่า พี ดี เอ ที่เขาจะขยายเห็ดออกไปนะครับยังเขามี สปอร์ของเห็ดอย่างนักศึกษาบอกว่าบ้านผมเนี่ยมีเห็ดอยู่หนึ่งดอก นี่เนาะผมอยากจะขยายเห็ดออกเขาก็มาสอนในเรื่องของการทำอาหารวุ้นหรือ พี ดี เอ นะครับในส่วนของอาหารวุ้นนั่นก็จะมีหนึ่งมันฝรั่ง คูโคตร นะครับแล้วก็ผงวุ้นนะครับในการทำนี่ก็จะมีขบวนการเอามาต้ม นะครับต้มมันฝรั่งกรองเอาแต่น้ำแล้วก็เอามาผสมคูโคตรผสมผงวุ้นแล้วปล่อยให้เย็นแล้วก็นำไปนึ่งอีกทีหนึ่งนะครับฐานฐานนี่เป็นฐานของการขยายเนื้อเยื่อหลังจากเขาทำการขยายเนื้อเยื่อเสร็จเขาก็จะมาสอนในเรื่องของการทำเมล็ดข้าวฟ่าง นะครับเมล็ดข้าวฟ่างนั้นทำอย่างไรถึงจะให้เจ๊เฮ็ดเดินได้ดีเขาก็แนะนำให้ไปต้ม ต้มพอแตกหลังจากแตกแล้วเขาก็นำมาผึ่งแดด หลังจากผึ่งแดดแล้วเขาก็เก็บเข้าไปใส่ในขวดนะครับหลังจากในขวดเสร็จเขาเอาไปนึ่งฆ่าเชื้ออีกทีหนึ่ง นะครับจากนึ่งฆ่าเชื้อเสร็จเขาก็เอาไป ทำไอเอาอาหารวุ้นมาเลี้ยงในเม็ดข้าวฟ่างแต่ต้องขบวนการในทำนั้นเขาทำในตู้เคียเชื้อเห็ด นะครับเคียเชื้อเห็ด ขั้นตอนต่อไปนั่นก็คือในการทำก้อนก้อนเชื้อเห็ด นะครับหรือเขาเรียกว่าก้อนเห็ด ที่จะทำเพื่อการเปิดดอก นะครับนั่นก็คือกระบวนการหนึ่งยางขี้เลื่อยไม้ยางพาราหนึ่งร้อยกิโลนะครับ ภูไม้หนึ่งกิโล ปูนขาวหนึ่งกิโล ยิบซ้ำหนึ่งกิโลดีเกลือสามขีด ลำละเอียดหกกิโลแล้วเขาก็จะมาสอนเป็นในการขบวนการในการผสม การจับขี้เลื่อยทำอย่างไรนะครับแล้วการอัดถุงทำอย่างไรการนึ่งฆ่าเจี้ยทำอย่างไรอันนั้นคือขบวนการให้กับนักเรียนนักศึกษาที่จะต้องได้เรียนรู้แต่ในช่วงระยะเวลาของเรามันจะ กระชั้นชิดหน่อยนะครับกระชั้นชิดหน่อยกับรวบรัดนะครับเร่งให้นักศึกษาในเรื่องของการจด นะครับการบันทึกข้อมูลแล้วก็ให้ได้สอบถามมีข้อมูลมีเบอร์โทรที่จะนักเรียนนักศึกษาต้องมาสอบถามอีกรอบหนึ่งนะครับแต่ฐานของเรานี่มันมันจะใช้เวลาน้อยเลยเป็นการให้ทดลองนะครับสมัครนักเรียนทดลองในการเอาสปอร์ของเห็ดจากดอกเห็ดเอามาเลี้ยงในอาหารวุ้นหรือ พี ดี เอ นะครับนักเรียนจะต้องทดลองในการเอาสปอร์จากอาหารเออจากดอกเห็ดเอามาจากจุดใดนะฮะเขาแกสอนนักเรียนว่าสปอร์ของเห็ดอยู่จุดใดบ้างนะครับแล้วก็ให้นักเรียนเนี่ยเอาไปเนี่ยเยื่อนะเอามาเลี้ยงในอาหารวุ้นให้ได้นะครับเห็นนักเรียนบางคนก็บอกว่ามือสั่นบอกกล้าทำแต่ก็ต้องให้ทดลองนะครับทดลองทำแต่ทุกคนก็ชอบนะครับในเมื่อทำแล้วก็ถูกใจนะครับถูกใจแต่ผู้ที่มีความรู้หรือว่าผู้ใหญ่ที่เป็นทำอยู่บ้านอยู่แล้วก็อันนั้นก็จะมีข้อมูลถามบอกว่าทำไมเฮ็ดมันบ่ออกทำไมมันเกิดเป็นล้าอื่นนะครับเอาก็เอามาสาธิตใหม่นะครับให้เป็นทำแล้วก็เขาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับอย่างบางท่านบอกว่าทำเฮ็ดในขอนไม้บ่ออกนะครับผมก็ได้มีเทคนิคนะครับที่จะสอนให้เพิ่นเอาไปปรับเปลี่ยนใหม่นะครับหรือว่าฤดูกาลที่เขาจะต้องทำนะครับฤดูกาลช่วงไหนที่คุณจะเอาขอนไม้มาใส่จะเอาเฮ็ดไปใส่ขอนไม้นะครับช่วงเวลาไหนที่เฮ็ดจะออกบางครั้งชาวบ้านบ่บ่ฮู้ว่าเห็นเฮ็ดออกวันนี้ก็อยากจะทำวันนี้แต่จริงๆบ่ใจมันมันรอบของมันอยู่หกเดือนนะครับก็เลยแลกเปลี่ยนเรียนรู้ของชาวบ้านนะครับของไอ้พี่น้องประชาชนที่เข้ามาเฮียนฮู้นี่นะครับก็ได้ได้มาที่เป็นทำอยู่กับบ้านก็ได้มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะฮะก็ก็ถูกใจของท่านนะครับที่คนที่ทำมาบางคนบอกว่าอ๋อเป็นอย่างนี้นี่นะครับอันนั้นแล้วก็เปิ้นก็อยากเห็นฮู้ในเรื่องของเชื้อเห็ดที่มันเดินครูเอามาจากไหนเชื้อเห็ดที่ไปซื้อมาเนี่ยเนี่ยอย่างไรกันนี่แหละครับเลยขบวนการในการทำอาหารวุ้นหรือ พี ดี เอ นะฮะการเคลียร์นี่เหยื่อเอามาจากจะไดนะครับเปิ้นก็ได้ภูมิใจที่นี่ก็อยากจะถามว่าถ้าอยากจะเรียนรู้มากกว่านี้มันต้องใช้เวลาอย่างน้อยก็คือสามวันก็บอกแนะนำบอกให้ไปที่ฟาร์มนะครับไปที่ฟาร์มก็ให้ท่านสอบถามมาทางฟาร์มก่อนบอกว่าท่านทางฟาร์มเปิ้นทำมันไหนท่านก็เข้ามาช่วยเป็นแรงงานท่านก็มาเรียนรู้เอาเองโดยบ่มีค่าใช้จ่ายนะครับมาเรียนรู้เอาเองแล้วก็ทำถ้าท่านเป็นแล้วท่านก็กลับไปทำบ้านของท่านแต่วันนี้เห็นนักศึกษาภูมิใจนะครับที่ได้มีความสนใจ ชอบในเรื่องของการกระทำแบบนี้ โอกาสดี ที่ได้เข้ามาแล้วก็ได้มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้เพราะเพิ่นทำอยู่แล้ว นะครับ ก็ได้มาแลกเปลี่ยนกันนะครับแล้วก็เป็นเป็นผลงานที่ดีนะครับ ที่เพิ่นจะได้นำไปใช้ ต่อไปครับ นั่นคือฐานฐานของการทำเนื้อเยื่อของเห็ดครับผม